แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 400 คำเกี่ยวกับรถถัง T-34 รุ่นปี 2025 ในรูปแบบย่อหน้าตามที่คุณขอโดยมีการกล่าวต้อนรับช่อง และครอบคลุมหัวข้อทั้งหมดอย่างละเอียดในภาษาไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับใครที่หลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์ทางการทหารโดยเฉพาะสายพันธุ์รถถัง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถถังในตำนานที่ได้รับการอัปเกรดสู่ยุคใหม่ นั่นก็คือ T-34 รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และได้รับความสนใจจากวงการทหารทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย T-34 ปี 2025 ถือว่าเป็นการกลับมาของรถถังในตำนานสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การรำลึกอดีต เพราะมันมาพร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งระบบการขับเคลื่อน โครงสร้างเกราะที่แข็งแกร่งขึ้น และระบบการรบอัจฉริยะที่ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่ โดยรวมรูปลักษณ์ยังคงเอกลักษณ์ของ T-34 ดั้งเดิมไว้แต่เพิ่มเติมด้วยวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และเหล็กกล้าเพื่อเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนัก สิ่งใหม่สำหรับปี 2025 คือการนำเทคโนโลยี AI มาช่วยในการควบคุมและวิเคราะห์สถานการณ์ พร้อมติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงและระบบป้องกันตนเองแบบ Reactive Armor รุ่นล่าสุดด้านราคายังไม่ประกาศแน่ชัดแต่มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 70 ล้านบาทต่อคันซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้ ในส่วนของเครื่องยนต์ T-34 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V12 ขนาด 1,500 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอนิวเมติกที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวบนภูมิประเทศที่ขรุขระเป็นไปอย่างราบรื่น โดยสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 75 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังระดับกลาง ค่าการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ลิตรต่อ 0.8 กิโลเมตร ซึ่งในโลกความจริงถือว่าทำได้ดีเมื่อเทียบกับกำลังเครื่องและน้ำหนักของรถ ภายในของรถถังได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับลูกเรือ 3 คนโดยมีการบุภายในด้วยวัสดุกันแรงกระแทก และระบบปรับอากาศแบบใหม่เพื่อรองรับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บกระสุนและสัมภาระเพิ่มขึ้นประมาณ 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนส่วนระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อก็ไม่น้อยหน้า เพราะติดตั้งหน้าจอแสดงผลดิจิทัลพร้อมระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม และระบบควบคุมการรบแบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ ในด้านความปลอดภัยรถถัง T-34 ปี 2025 มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับการยิงระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน รวมถึงกล้อง 360 องศาและเรดาร์สนามรบที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถรับรู้สถานการณ์รอบด้านได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น และยังมีระบบช่วยเหลือคนขับที่ออกแบบมาให้ทำงานอัตโนมัติเพื่อลดภาระผู้ควบคุมในสถานการณ์วิกฤต โดยสรุปแล้ว T-34 รุ่นปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การฟื้นคืนชีพของตำนานเท่านั้น แต่มันคือตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์กับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบนวัตกรรมในภาคการทหาร หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถถังคลิปนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ